ที่นี่ สรุปก็คือท่านจะรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในวันเดียวเลยหรือแบบสะสมหลายหลายวันรวมกันสิบห้าคู่ก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าวันไหนที่รับสิบห้าคู่วันนั้นก็คือเป็นการตัดรอบคือการล้างรอบนะคะเพราะถือว่าสิบห้าคู่คือหนึ่งรอบบัญชีค่ะนะคะตัวนี้ต้องเข้าใจนะคะเอาละค่ะทีนี้ถ้าเกิดท่านทำงานนี้นะคะหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีผ่านไปแล้วคะถ้าองค์กรท่านขยายงานมาเยอะๆนะคะถามว่าผลงานจะเกิดขึ้นอย่างไรมาดูนะคะเอาละค่ะทีนี้ถ้าเกิดในเดือนนี้สมมุติง่ายๆเลยนะวันนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดวันนี้ผลงานท่านมาแล้วสิบห้าคู่นะคะวันนี้ตัดรอบเลยใช่ไหมคะครบสิบห้าคู่แล้วตัดรอบฉะนั้นถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ล่ะคะพรุ่งนี้องค์กรท่านขยายงานมาใหม่ซ้ายหนึ่งหน่วยใหม่ขวาหนึ่งหน่วยใหม่ในวันรุ่งขึ้นก็จะถือว่าคู่ที่เกิดใหม่คู่นี้คือคู่ที่หนึ่งของรอบต่อไปก็นับต่ออีกหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่สิบห้าคู่ปั๊บก็ตัดรอบจ่ายก็มานับคู่ที่หนึ่งใหม่เริ่มต้นรุ่งขึ้นใหม่นะคะนี่คือการจ่ายรายได้นะคะของเรานะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันต่อรอบบัญชีนะคะเอาละค่ะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีผ่านไปองค์กรน่าจะเยอะละค่ะนะคะถ้าทีมคุณหนึ่งนะด้านซ้ายมีองค์กรใต้ล่างท่านสักร้อยคนถ้าด้านขวามีสักร้อยคนซ้ายร้อยคนขวาร้อยคนถ้าทุกคนจับมือทำงานอย่างสม่ำเสมอ วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันมีสิทธิ์รับไหมคะ น่าจะมีโอกาสรับนะคะถ้าซ้ายร้อยคนขวาร้อยคนที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าท่านเชิญมาคนเดียวคือต่างคนต่างเชิญต่างคนต่างแนะนำมาอยู่สายงานใต้ล่างท่านนะคะถ้าซ้ายร้อยคนขวาร้อยคนถ้าทุกคนจับมือทำงานอย่างสม่ำเสมอ วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นไปได้ ถ้าวันหนึ่งผลงานท่านมาวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เดือนหนึ่งสามสิบวัน สี่แสนห้าหมื่น บาทเป็นไงคะ ไหวไหมคะกับงานตรงนี้ ถ้าผลงานท่านมาวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเรื่องจริงนะคะที่นี่มีคนรับจริงด้วยก็ตกเดือนหนึ่งก็ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนแต่บางท่านค่ะเป็นคนมักน้อยขอวันละคู่วันละพันเดือนหนึ่งสามสิบวันเป็นไงคะคุ้มไหมคะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งทุกวันวันละพันเดือนหนึ่งสามสิบวันก็ไม่น้อยแต่บางท่านค่ะมีงานประจำทำอยู่แล้วมีเวลาทำที่เสาร์อาทิตย์อาทิตย์ละคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ก็แล้วแต่ท่านเดือนหนึ่งก็สี่อาทิตย์ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ช่วยท่านได้ไหมนะคะอยากจะบอกตรงนี้นะคะว่ารายได้ทั้งหมดที่กล่าวอ้างมาตัวท่านเป็นคนกำหนดเองว่าท่านจะรับที่นี่เท่าไหร่อาทิตย์นี้เอากี่คู่เดือนนี้เอาเท่าไหร่ปีนี้จะเอาเท่าไหร่ท่านจะรับมากรับน้อยรับช้ารับเร็วอยู่ที่ตัวท่านเป็นคนกำหนดเองค่ะบริษัทมีหน้าที่รอจ่ายนะคะครบทำตามแผนก็รับตามแผนนั้นเลยนะคะเอาละค่ะทีนี้มาดูการนับคะแนนขึ้นตำแหน่ง สามพันสี่ร้อย พี วี เท่ากับหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยคือหนึ่งคะแนน สามพันสี่ร้อย พี วี มาจากไหนก็มาจากคะแนนใต้ล่างท่านคะแนนทั้งหมดที่เกิดขึ้นใต้ล่างท่านเก็บสะสมหมดไม่มีการตัดทิ้งจะกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ทุกจุดทุกเม็ดที่เกิดขึ้นจะเกิดจากการบริโภคซื้อกินซื้อใช้ใช้ดีบอกต่อก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างสะสมหมดเลยนะคะนับไปหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีผ่านไปจะกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งผลงานท่านนะคะสะสมได้ทีมหนึ่ง สะสมรหัสใต้ล่างท่านนับได้หกร้อยหน่วย ด้านขวาสะสมได้หกร้อยหน่วยซ้ายหกร้อยขวาหกร้อยท่านลองนึกภาพดูสิคะลองหลับตานึกภาพดูนะคะว่าถ้าท่านมีคะแนนสะสมใต้ล่างท่านสะสมคะแนนได้ขนาดนี้ก่อนหน้านั้นจากผู้จ่ายรายวันท่านจะรับไปแล้วกี่คู่ balance ท่านลองคิดดูค่ะนะคะและพอถึงสิ้นเดือนปุ๊บบริษัทแต่งตั้งท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง director เมื่อท่านขึ้นตำแหน่งปั๊บเงินประจำตำแหน่งตามมาแล้วค่ะค่าบริหารทีมงานการท่องเที่ยวฟรีประกันหนึ่งล้านบาทสิทธิประโยชน์ต่างๆตามมาอีกมากมายและถ้าสะสมต่อไปอีกนับจากหกร้อยหนึ่งนับคะแนนต่อไปจะกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่สะสมผลงานไปเรื่อยถ้าด้านซ้ายท่านทีมหนึ่งสะสมได้นะคะครั้งที่สอง หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยด้านขวาไม่น้อยหน้าค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยเหมือนกันถ้าคะแนนใต้ล่างท่านสะสมได้ขนาดนี้ก่อนหน้านั้นจากผู้จ่ายท่านจะรับไปแล้วกี่คู่ balance ท่านลองวิเคราะห์ดูนะคะและพอถึงสิ้นเดือนปุ๊บบริษัทแต่งตั้งท่านเปลี่ยนจากตำแหน่ง director ขึ้นมาสู่ตำแหน่ง director สิ้นเดือนรับเหมือนเดิมค่ะนะคะเงินประจำตำแหน่งค่าบริหารที่งานการท่องเที่ยวทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นตามตำแหน่งที่ท่านครองอยู่นะคะและถ้าสะสมต่อไปอีกนับจาก หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง นับไปเรื่อยจะกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ ไม่มีกำหนดนะคะถ้าเกิดวันหนึ่งค่ะทีมคนหนึ่งด้านซ้ายสะสมคะแนนครั้งที่สองครั้งที่สามนับได้นะคะ สี่พันสองร้อย หน่วยด้านขวาเช่นกันค่ะ สี่พันสองร้อย หน่วยถ้าคะแนนใต้ล่างท่านสะสมได้ขนาดนี้ก่อนหน้านั้นจากผู้จ่ายท่านรับไปแล้วกี่คู่ balance ไม่ต้องพูดถึงกันแล้วค่ะและพอถึงสิ้นเดือนผู้บริษัทแต่งตั้งท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง President ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของเราที่นี่นะคะเมื่อขึ้นตำแหน่งสูงสุดปุ๊บทุกอย่างเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเหมือนเดิมค่ะนะคะทั้งสามตำแหน่งขอยืนยันว่ายังรอท่านอยู่ค่ะ อยู่ที่ตัวท่านก็จะมีความสามารถสะสมคะแนนขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นได้ช้าหรือเร็วเท่านั้นเองค่ะ และก็ขอยืนยันนะคะว่าท่านอย่าไปกังวลใจ หกร้อย พันแปดสิบสองโอ้โหมันเยอะเกินไปนะคะเมื่อไหร่จะถึงจะกี่เดือนกี่ปีเมื่อไหร่จะครบเป็นคะแนนสะสมนะคะเป็นคะแนนสะสมค่ะบางท่านบอกบริโภคอย่างเดียวล่ะมีสิทธิ์ขึ้นตำแหน่งไหมมีค่ะเพราะเป็นคะแนนสะสมบอกแล้วว่าทุกจุดทุกเม็ดทุกรหัสที่เกิดขึ้นใต้ล่างท่านเก็บสะสมหมดจะเกิดจากการซื้อกินซื้อใช้ใช้ดีบอกต่อก็แล้วแต่นะคะคะแนนทุกคะแนนนะคะเก็บสะสมหมดค่ะนี่คือแผนการจ่ายรายได้รายวันมีผลงานเกิดขึ้นทุกวันก็รับทุกวันค่ะนะคะตรงนี้ขออย่างเดียวนะคะว่าสายงานท่านจะดิ่งจะนอนจะเชี่ยงจะเอียงจะหน้าจะหลังก็แล้วแต่นะคะจะแตกหน้าแตกหลังก็แล้วแต่จะใครไปไหนก็แล้วแต่ขออย่างเดียวว่าด้านซ้ายท่านขยายผลงานมาหนึ่งหน่วยเมื่อไหร่ด้านขวามือท่านขยายผลงานมาหนึ่งหน่วยเมื่อไหร่ คะแนนเท่ากันจากผู้จ่ายไปเลยค่ะหนึ่งคู่หนึ่งพันสองคู่สองพันห้าคู่ห้าพันเก้าคู่เก้าพันสิบคู่หนึ่งหมื่นจ่ายไปเลย ถ้าคะแนนไม่เท่ากันก็สะสมต่อไปเท่านั้นเองนะคะ เป็นไงคะฟังแล้วดีไหมคะดีขอให้เสียงปรบมือด้วยค่ะ เอาละค่ะมาถึงตรงนี้มีคำถามไหมคะเชิญค่ะคำถาม
แล้วเงินตำแหน่งนี่แหละฮะจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ
ยังไม่ได้บอกเลยว่าเงินตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่จะให้ไว้เท่าไหร่
ค่ะ อ๋อตำแหน่งที่ให้ไว้เลยคะ
เงินตำแหน่งนะฮะ
ขอย้อนกลับนะคะทั้งสามตำแหน่งนี้จะได้รับเงินประจำตำแหน่งนะคะตรงนี้นะคะและค่าบริหารทีมงาน
ยอดเงินนะฮะยังไม่รู้ตัวยอด
เงินประจำตำแหน่งนะคะที่ได้นะคะก็คือเราจะหักออกมาจากยอดขายทั้งหมดของบริษัทหักมาแบ่งมา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเงินกองทุน เอ็ม ดี พี นะคะเราจะแบ่งตามสัดส่วนดังนี้ตำแหน่งแรกให้เป็นหนึ่งส่วนตำแหน่งที่สองรับสามส่วนสุดท้ายได้เจ็ดส่วน ยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่นเดือนนี้รวมยอดขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่เมื่อแบ่งมาแล้ว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาบวกมาลบคูณหารกับบุคคลที่ขึ้นตำแหน่งตรงนี้ทั้งสามตำแหน่งแล้วเมื่อหารออกมาแล้วถ้ายกตัวอย่างถ้าหนึ่งส่วนมันเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าท่านอยู่ตำแหน่งแรกท่านก็รับไป หนึ่งหมื่น บาทก็คือหนึ่งส่วนและถ้าอยู่ตำแหน่งที่สองรับไป สามหมื่น บาทก็คือสามส่วนและถ้าหากว่าท่านอยู่ตำแหน่งสูงสุดก็รับไป เจ็ดหมื่น บาทก็คือเจ็ดส่วนนี่คือการแบ่งเงินประจำตำแหน่งจะแบ่งแบบนี้นะคะและค่าบริหารทีมงานหมายความว่านับตั้งแต่ตัวท่านลงไป มีผลงานเกิดขึ้นในเดือนนั้นเท่าไหร่ก็จะแบ่งให้เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำงานด้วยและถ้าเกิดว่าเดือนไหนท่านไม่มีผลงานเกิดขึ้นเลยตัวท่านก็หยุดทีมงานท่านก็หลับในเดือนนั้นท่านไม่มีผลงานเกิดขึ้นในกลุ่มทีมงานของท่านท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่รับค่าบริหารทีมงานแต่ที่ท่านรับแน่ๆและก็ทุกทุกเดือนนั่นก็คือเงินประจำตำแหน่งแต่จะรับมากหรือน้อยอยู่ที่ยอดขายของบริษัทในแต่ละเดือนด้วยค่ะ
ก็เฉลี่ยปัจจุบันตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ที่ได้รับกันอยู่
เฉลี่ยประมาณเลยคะ
อ่าเฉลี่ยเท่าที่ผ่าน
ถ้าเฉลี่ยเท่าที่นะคะที่ผ่านๆมานะคะถ้าหนึ่งส่วนนะคะถ้าต่ำสุดนะคะเดือนหนึ่งนะคะตรงนี้หนึ่งส่วนเท่ากับ
อ่า อ่า
ห้าพัน บาทก็มี บางท่านบางเดือนก็อาจจะ เจ็ดพัน แปดพัน ก็แล้วแต่นี่คือหนึ่งส่วนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ตำแหน่งที่สองนะคะได้สามส่วนได้เท่าไหร่คะ ถ้าหนึ่งส่วนเท่ากับ ห้าพัน
ก็หมื่นห้า
ถ้าสามส่วนก็คือ หมื่นห้าพัน และถ้าเจ็ดส่วนเท่าไหร่คะ อ่าก็ว่ากันไปตรงนั้นเองค่ะนะแบ่งตามนี้อันนี้เราเอาน้อยสุดนะคะตรงนี้หนึ่งส่วนถ้าเดือนหนึ่ง
พี่พี่ถามนิดนึงค่ะพี่ถ้าอย่างทีมหนึ่งอย่างเงี้ย
อือฮึ
ทีมที่หนึ่งหาข้างซ้ายได้หนึ่งคนแล้วทีมที่สองหาข้างซ้ายได้หนึ่งคนเงี้ย คนที่อยู่ข้างบนก็ยังได้
หมายความว่าถ้าทีมที่หนึ่ง ขยายมาได้เท่าไหร่คะ
ได้ข้างซ้ายคนเดียวอย่างเงี้ย
หนึ่ง
อ่าแล้วก็ทีมที่สองได้ข้างขวาคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่ะก็ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง
จับคู่กันได้ใช่ไหม
ก็จับคู่กันได้ค่ะ
อ๋อไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องต่อจากทีมหนึ่งลงมาเป็นคู่ถึงจะได้หนึ่งเงี้ย
ไม่จะมาเขาว่าไงคะก็ต้องต่อสิคะต่อจากคุณหนึ่งมาสิคะมันก็ต้องต่ออยู่แล้วนี่คะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะก็คือว่าทุกครั้งที่จับคู่เนี่ยคือไม่ว่าจะโตมาจากทีมหนึ่งหรือทีมสองแต่มีคะแนนเท่ากันทั้งสองฝั่งก็สามารถจับได้หนึ่งคู่
เออ อ่ะถูกต้องเอาฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ผลงานท่านนะคะฟังนะคะสองข้างซ้ายขวาท่านจะแตกดิ่งแตกนอนแตกเฉียงแตกเอียงแตกหน้าแตกหลังจะแตกตะคุตะพือจะขยายไปไหนก็แล้วแต่ จะขยายจากใครก็แล้วแต่จะมาจากไหนก็แล้วแต่ขออย่างเดียวซ้ายมาหนึ่งหน่วยเมื่อไหร่ขวามาหนึ่งหน่วยเมื่อไหร่คะแนนเท่ากันจากผู้จ่ายไปเลยค่ะจะอยู่ชั้นไหนก็แล้วแต่ ถ้า